มารีวิว วันนี้มีของส่งมาจากสมุทรสงครามนะครับ จากบ้านเบญจรงค์ เฮียสมหมายนะครับ เฮียกิตติภาส สิริเลิกวัฒนา ถึงธวัชชัยเสนาวุฒิ เป็นสินค้าแช่เย็น นี่ครับลองเปิดดู เป็นสินค้าขึ้นชื่อนะครับ สูตรนี้มีมาเกือบ ร้อยกว่าปีแล้วครับ นี่มันคืออะไรมาดูกัน โอ้โห บ๊ะจ่าง แล้วก็มีขนม ขนมที่เขาเรียกขนม ถ้าคนจีนจะรู้เลยนะครับนี่ อ้าว ขออนุญาต ทำแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับขนม เขาเรียกอะไรเอ่ย แล้วก็นี่ครับ เป็นสินค้าที่ สืบทอดมาจากบรรพบุรุษของเฮียเลยนะครับ เฮียเป็นคน เจ้าของโครงการบ้านจัดสรรนะครับ โครงการทาราวิว เป็นคนมีเมตตา เป็นคนที่แบบจิตใจอบอ้อมอารีมาก นี่ครับ บ๊ะจ่างนี่ สูตรนี้มีมาเกือบ เป็นร้อยปีแล้วครับ เพราะว่าเฮียตอนนี้เฮียก็หกสิบแล้ว คนที่มีเก่งความสามารถในการ ขยันขันแข็งทำกับข้าวทำขนมทำอะไรเป็นหมดครับ นี้ทำโครงการบ้านจัดสรร ที่สมุทรสงครามนะครับ โครงการทาราวิว บ้านสวนทาราวิว นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลอง ชิมก็ขอขอบพระคุณมากนะครับเฮียครับ ขอให้เฮียเจริญรุ่งเรืองมีสุขภาพแข็งแรงขายบ้านปิดโครงการภายใน ปีนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ขอบพระคุณครับเฮียสมหมายสมุทรสงคราม เจ้าของโครงการทาราวิว บ๊ะจ่างพันล้านครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ